การละครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาต้องเดินทางด้วยเท้าไปทำงานทุกวัน แต่ที่ทำงานของเขานั้นอยู่ห่างจากที่พักของเขามาก เขาจึงมักจะไปทำงานสายอยู่เป็นประจำ วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังกุลีกุจอเร่งฝีเท้าเพื่อให้ไปทันเวลาทำงานอยู่นั้น ด้วยความเร่งรีบ เขาจึงเผลอเดินไปชนกับนักพรตผู้หนึ่งที่กำลังเดินอยู่บนถนน จนตัวเขาเองล้มลง
ขอโทษด้วยท่านนักพรตข้าเร่งรีบเกินไปหน่อย เพราะจะรีบไปทำงาน จึงไม่ดูตาม้าตาเรือ
นักพรตผู้นั้นคือเฉินกุ้ยเซียงนั่นเอง เฉินกุ้ยเซียงได้เอ่ยตอบกลับมาว่า มิเป็นไร คนที่ล้มเป็นเจ้าไม่ใช่หรือ ว่าแต่ที่ทำงานของเจ้าอยู่ไกลอย่างนั้นหรือ
ก็ข้าพักอยู่แถวย่านหอพักชานเมือง แต่ที่ทำงานของข้าอยู่ย่านสำนักการเงินกลางเมืองนะครับ
อ้าว แล้วเหตุใดเจ้าจึงเดินมาทางนี้ ทางนี้มันอ้อมนะ หากมาจากแถวย่านหอพัก เดินตัดสะพานจะใกล้กว่าเยอะเลย
อย่างนั้นหรอกหรือครับ ขอบคุณท่านนักพรตที่ช่วยชี้แนะ
เมื่อทราบดังนั้น เช้าวันต่อมา ชายหนุ่มจึงได้ลองเดินไปตามเส้นทางที่นักพรตผู้นั้นแนะนำ ซึ่งก็ปรากฏว่าเป็นอย่างที่ว่าไว้จริงๆ เส้นทางลัดนี้ช่วยให้เขาประหยัดเวลาการเดินทางของเขาได้ถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ชายหนุ่มจึงรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก
เรานี่หนอช่างโง่เสียจริงๆ หลงลำบากมาตั้งนาน หากรู้จักเส้นทางนี้เสียตั้งแต่ทีแรก ก็คงสบายมาตั้งนานแล้ว การรู้จักเส้นทางที่ถูกต้องช่วยให้เราถึงจุดหมายได้อย่างรวดเร็ว และชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย
เส้นทาง อยู่มาวันหนึ่ง ชายหนุ่มก็มีอันต้องย้ายที่ทำงานไปยังที่แห่งใหม่ ซึ่งได้ค่าตอบแทนที่สูงกว่า แต่ที่ทำงานใหม่ก็อยู่ไกลกว่าเดิม ทำให้เขาต้องไปทำงานสายทุกวันเหมือนเดิมอีกตามเคย เขาจึงคิดว่าต้องหาเส้นทางลัดที่ใกล้กว่าเส้นทางที่ใช้อยู่นี้ให้ได้
มันน่าจะมีเส้นทางลัดที่ใกล้กว่านี้อยู่บ้างล่ะนะเราต้องหาให้เจอ หากเจอเส้นทางที่ถูกต้อง เราย่อมไปถึงที่ทำงานได้เร็วขึ้นอย่างแน่นอน
ชายหนุ่มจึงพยายามถามไถ่ผู้คนที่อยู่แถวนั้นว่ามีหนทางที่จะใกล้กว่านี้หรือไม่ แต่ก็ไม่มี สุดท้ายเขาจึงต้องทนมีชีวิตที่รีบเร่งเหมือนอย่างที่เคยเป็นก่อนหน้าวันหนึ่ง ขณะที่ชายหนุ่มกำลังเดินทางไปทำงานด้วยความเร่งรีบอยู่นั้น ก็เผอิญเดินไปชนกับนักพรตผู้หนึ่ง ซึ่งก็คือนักพรตเฉินกุ้ยเซียงคนเดิมนั่นเอง
อาวุโส ข้าขออภัยด้วยที่เดินชนท่าน
อ้าว เจ้าอีกแล้วหรือ เจ้ายังคงเร่งรีบเหมือนอย่างเคย เมื่อชายหนุ่มเห็นเฉินกุ้ยเซียง เขาก็ดีใจมาก จึงได้เอ่ยถามเส้นทางเหมือนเช่นเคย
ท่านนักพรต ข้าจะไปทำงานที่ย่านศูนย์การค้า พอจะมีเส้นทางลัดที่ใกล้กว่านี้หรือไม่ครับ
มิมีหรอก เส้นทางนี้ไกลที่สุดแล้ว ชายหนุ่มรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก เขาจึงรำพึงรำพันว่า
เช่นนั้นข้าคงต้องย้ายที่พักไปอยู่ใกล้กับที่ทำงานใหม่นะสินะ จึงจะสามารถไปทำงานให้ทันเวลาได้
เมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังจึงได้เอ่ยถามชายหนุ่มว่า แล้วเหตุใดเจ้าจึงมิทำเช่นนั้น
ข้าไม่อยากที่จะย้ายที่พักไปอยู่แถวนั้น เพราะที่เดิมที่ข้าอยู่นั้น อากาศดี มีแออัดยัดเยียด แถมยังหาของกินได้ง่าย ราคาถูก แต่แถวที่ทำงานใหม่ของข้านั้น ผู้คนแออัดเสียงดังจอกแจ๊กจอแจ แถมค่าที่พักค่าของกินก็ราคาแพงกว่า
เฉินกุ้ยเซียงได้ฟังจึงได้เอ่ยกับชายหนุ่มว่า สิ่งที่จะช่วยให้ถึงจุดหมายได้มิจำเป็นต้องเป็นเส้นทาง แต่อาจเป็นพาหนะ เจ้าน่าจะลองนั่งรถ นั่งรถย่อมเร็วกว่าเดิน
แต่นั่งรถไปต้องเสียค่ารถ ข้ากลัวจะสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ
ทุกทางเลือกมักมีทั้งเสียและได้ หากจะไม่ให้เสียเลยย่อมเป็นไปได้ยาก การเดินเอามินั่งรถก็มีข้อเสีย เลือกทางที่คุ้มค่าที่สุดย่อมเป็นการดีกว่าเย็นวันนั้น เมื่อชายหนุ่มกลับไปที่พัก เขาก็ครุ่นคิดถึงข้อดีข้อเสียของทางเลือกแต่ละทาง เขาพบว่าแม้การนั่งรถจะมีค่าใช้จ่าย แต่เมื่อเปรียบเทียบกับรายได้ที่เขาได้รับในแต่ละวันนั้น ก็ถือว่าเป็นเพียงเล็กน้อย และมีความคุ้มค่ากว่าการย้ายไปอยู่ที่ใหม่
ข้าตัดสินใจได้แล้วแหละ การนั่งรถไปนั้นแม้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แต่ก็นับว่าคุ้มค่า เพราะที่นี่ค่าที่พักและค่าของกินถูกกว่า แถมยังสบาย มิต้องเดินเองให้เมื่อยด้วย
ตั้งแต่นั้นมา ชายหนุ่มก็นั่งรถม้าไปทำงานทุกวัน วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งรอรถม้าเพื่อที่จะไปทำงาน เขาได้มองเห็นนักพรตคนเดิมเดินผ่านมา จึงได้เข้าไปเอ่ยขอบคุณนักพรตว่า
ขอบคุณท่านนักพรตที่ช่วยชี้แนะข้าในวันนั้น การใช้พาหนะช่วยให้ไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้นมาก แม้หนทางจะอยู่แสนไกล ก็ยังไปได้ทัน แถมยังสบายกว่าเดินอีกด้วย
เช่นนั้นก็ดีแล้ว หลายปีผ่านไป ชายหนุ่มเมื่อทำงานไปนานๆ จนเก็บเงินได้จำนวนหนึ่ง เขาก็คิดจะลาออกเพื่อออกไปประกอบกิจการเป็นของตนเอง
เท่าแก่ข้ามาขอลาออก เอ้าทำไมล่ะ ข้าทำงานกับท่านมานาน จนอายุก็เริ่มมากแล้ว ข้าว่าน่าจะถึงเวลาที่จะออกเดินทางตามความฝันของตนเองเสียที แล้วเจ้าจะไปทำอะไรต่อล่ะ ข้าเห็นเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็เปิดร้านน้ำชากัน ข้าก็เลยคิดว่าจะออกไปเปิดร้านน้ำชา บรรยากาศดีๆ ให้คนมานั่งจิบกันนะครับ อย่างนั้นหรือ เช่นนั้นก็ขอให้เจริญหวบเอ้ย เจริญรุ่งเรือง
เมื่อเป็นเช่นนั้น หลังจากออกจากงาน ชายหนุ่มก็ได้นำเงินที่เขาเก็บออมไว้ไปลงทุนเปิดร้านน้ำชาเล็กๆแห่งหนึ่งแถวท่าเรือ แต่การทำธุรกิจกลับไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่ชายหนุ่มคาดหวังไว้
พี่ชายมานั่งจิบน้ำชาให้สบายใจหน่อยไหม ไม่เอาหรอก วันนี้ข้าหิว อยากหาอะไรหนักท้องกินดีกว่า ใช่ใช่ข้าหิวข้าหิว เฮ้อร้านน้ำชาไม่เห็นขายดีเลย เหตุใดคนจึงชอบเปิดกันนักนะ เห็นเปิดกันทุกตรอกซอกซอยเลย คิดว่าจะดีเสียอีก ลองเปลี่ยนธุรกิจดีกว่า ขายอะไรดีนะ รู้สึกว่าร้านขนมคนเปิดกันเยอะ น่าจะขายดี เปลี่ยนไปเปิดร้านขนมฟูแทนดีกว่า
ชายหนุ่มตัดสินใจเปลี่ยนธุรกิจใหม่ แต่ก็ยังคงไม่ประสบความสำเร็จอีกตามเคย
พี่ชายรับขนมฟูอบหอมๆไปทานหน่อยไหม พอดีวันนี้พวกข้าหิวยิ่งกว่าวันก่อนเสียอีก อยากกินอะไรที่มันอิ่มๆท้องหน่อย ใช่ใช่ข้าหิวข้าหิว ขายขนมฟูก็ไม่ค่อยมีคนซื้ออีกตามเคย สงสัยคงต้องเปลี่ยนธุรกิจอีกแล้ว แต่จะขายอะไรดีล่ะเนี่ย ชักจะหิวแล้วไปหาข้าวกินก่อนดีกว่า เปิดร้านอาหารก็น่าจะดีนะ เห็นคนเปิดร้านอาหารมีแต่คนรวยๆทั้งนั้น เปลี่ยนไปเปิดร้านอาหารตามสั่งแทนดีกว่า
แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนธุรกิจใหม่อย่างไร เขาก็ยังคงไม่ประสบความสำเร็จอยู่อีกเหมือนเดิม เป็นเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
พี่ชาย วันนี้ข้ามีอาหารตามสั่งนะ อยากกินอะไรสั่งได้เลย พอดีวันนี้พวกข้าง่วงง่วงนอนไม่ค่อยพอ ว่าจะหาน้ำชาจิบแก้ง่วงสักหน่อย ยังไม่อยากกินอะไรหรอก ใช่ใช่ข้าง่วงข้าง่วง ทำธุรกิจเจ๊งมาหลายครั้ง จนเงินเก็บที่มีอยู่ก็เกือบจะหมดอยู่แล้ว สงสัยคงมิแคล้วจะต้องกลับไปเป็นลูกจ้างเขาเหมือนเดิมเสียแล้วกระมัง เพราะหากขืนดันทุรังต่อไป มีหวังได้หมดเนื้อหมดตัวเป็นแน่
วันหนึ่ง ขณะที่ชายหนุ่มกำลังครุ่นคิดถึงเรื่องธุรกิจของเขาอย่างเป็นทุกข์ใจอยู่นั้น ก็บังเอิญเหลือบไปเห็นนักพรตคนเดิมที่เคยให้คำชี้แนะเขาเมื่อหลายปีก่อนเดินผ่านมา เขาจึงได้เดินเข้าไปหาเพื่อเอ่ยทักทาย
คารวะท่านนักพรตท่านยังจำข้าได้หรือไม่
ข้าจำได้ เจ้าคือหนุ่มน้อยที่เอาแต่หาหนทางไปให้ถึงที่ทำงานใช่หรือไม่
ถูกแล้วครับ ความจำของท่านเป็นเลิศ
วันนี้เจ้าจะเดินทางไปที่แห่งใดอีกแล้วอย่างนั้นหรือ
เปล่าหรอกครับ วันนี้ข้าไม่มีที่แห่งใดจะต้องไปอีกแล้ว
ชายหนุ่มหยุดพูดแล้วก็ถอนหายใจ สักพักเขาก็ได้เอ่ยถามนักพรตไปว่า
ท่านนักพรตวันนี้ข้ามีจุดหมายที่อยากไปให้ถึง แต่กลับไม่รู้ว่าจะต้องไปในเส้นทางใด
จุดหมายที่เจ้าอยากไปถึงคือที่แห่งใดอย่างนั้นหรือ
วันนี้จุดหมายที่ข้าอยากไปถึงมิได้เป็นสถานที่ แต่คือความสำเร็จที่ยังไม่รู้เส้นทางที่จะไปให้ถึง
ชายหนุ่มจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เฉินกุ้ยเซียงฟัง
ข้าเปลี่ยนธุรกิจมาหลายต่อหลายอย่างแล้ว อะไรที่คนทำแล้วรวย ข้าก็ทำ อะไรที่คนลงทุนแล้วได้กำไร ข้าก็ลอง แต่ก็ไม่เห็นสำเร็จเหมือนอย่างคนอื่นเขาสักที มีธุรกิจอะไรที่ข้าทำแล้วจะร่ำรวย จะสำเร็จได้บ้างหรือไม่
เมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังก็ได้เอ่ยตอบกลับมาว่า พ่อหนุ่มสิ่งที่เจ้าต้องการนั้นหาใช่เส้นทางแต่เป็นพาหนะ
เส้นทางกับพาหนะมันแตกต่างกันอย่างไรอย่างนั้นหรือ
เส้นทางนั้นสำหรับทุกคนแต่พาหนะนั้นสำหรับบางคน หากมีเส้นทางที่ไปสู่ความสำเร็จได้โดยง่ายใครๆก็คงไปถึงทุกคนก็คงประสบความสำเร็จกันหมดความสำเร็จย่อมมิใช่ที่ที่คนทั่วไปจะไปถึงได้ง่ายๆผู้ที่มีพาหนะที่ดีพอเท่านั้นจึงจะไปได้ถึงแทนที่จะมัวหาเส้นทางที่ดีที่สุดหาสิ่งที่จะช่วยให้เราไปถึงจะดีกว่าอย่าเอาแต่เสาะหาธุรกิจที่ใครๆทำก็สำเร็จแต่จงเสาะหาวิธีการที่จะทำให้สำเร็จ เมื่อพูดจบเฉินกุ้ยเซียงก็เดินจากไป
พาหนะที่ดีช่วยให้เราไปได้ทุกเส้นทางแม้จุดหมายจะอยู่แสนไกลบุกป่าฝ่าดงข้ามน้ำข้ามทะเลก็ยังไปถึงได้
ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา
ข้าเข้าใจแล้วสิ่งที่เราตามหาไม่ใช่ว่าจะทำธุรกิจอะไรแต่คือจะทำธุรกิจอย่างไรต่างหากธุรกิจที่ใครๆทำแล้วก็รวยมิมีหรอกมีแต่คนที่ทำธุรกิจแล้วรวยเท่านั้นข้าจะขอลองสู้อีกสักตั้ง
เมื่อคิดได้ดังนั้นชายหนุ่มจึงปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในธุรกิจร้านอาหารของเขาใหม่ทั้งปรับเปลี่ยนเมนูอาหารเพิ่มความหลากหลายของอาหารและเพิ่มช่องทางการขายให้มากขึ้น
พี่ชายเชิญแวะร้านของข้าปรับปรุงใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ปรับปรุงใหม่อย่างไรอย่างนั้นหรือ ร้านข้ามีทั้งน้ำชาขนมฟูแล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วยวันนี้ยังไม่มีอารมณ์เอาไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันนะ เอาอย่างนี้พี่ชายวันนี้ข้าให้พวกท่านชิมขนมฟูของข้าฟรี1ชิ้นก็แล้วกันฟรีอย่างนั้นหรืออย่างนั้นเอามาเลย
เมื่อลูกค้าได้ลองชิมขนมฟูของชายหนุ่มแล้ว ก็ปรากฏว่า
ก็อร่อยดีไว้วันหลังจะมาอุดหนุนนะ แต่ข้ากินขนมแบบนี้แล้วชักฝืดคอหิวน้ำแล้วล่ะสิ ข้าก็เหมือนกันจะหาน้ำกินจากไหนกันเนี่ยอย่างนั้นเรานั่งจิบน้ำชาให้หายคอแห้งกันก่อนดีกว่า คนขายเอาน้ำชามากาหนึ่งจอกสองได้เลยครับ กินน้ำแล้วรู้สึกหิวข้าวขึ้นมาเลย อย่างนั้นเอาข้าวผัดมาด้วย2จานเลยได้เลยครับ ร้านนี้แต่งร้านสวยดีนะ บรรยากาศก็ดี มิมาลองนั่งมิรู้นะเนี่ย ต้องหาทางเพิ่มช่องทางการขาย คนส่งของต่อไปเจ้าช่วยมารับอาหารจากร้านของข้าไปส่งตามบ้านให้ด้วยนะ ได้ครับ แม้การขายแบบส่งตามบ้านจะมีค่าใช้จ่ายในการขนส่งทำให้ได้กำไรน้อยลง แต่ก็ถือว่าคุ้มเพราะทำให้ขายได้เพิ่มขึ้น และช่วยให้คนได้ชิมรสชาติอาหาร และรู้จักร้านเราเพิ่มขึ้น
เมื่อรู้จักปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ให้เข้ากับสถานการณ์ ธุรกิจของชายหนุ่มก็ค่อยๆเข้ารูปเข้ารอย และไปได้สวยอย่างที่เขาตั้งใจไว้ในที่สุด ปัญญายุทธ์จากเรื่องนี้ ที่ที่มีความสำเร็จอยู่นั้น มักเป็นที่ที่คนส่วนใหญ่ไปไม่ถึง หรือไปถึงได้น้อย เพราะหากใครๆก็ไปถึงได้ ย่อมไม่มีความสำเร็จเหลืออยู่เพียงพอสำหรับทุกคน ดังนั้น กลยุทธ์และทักษะความสามารถที่คนทั่วไปไม่มี รวมทั้งการรู้จักใช้เครื่องทุ่นแรงตามยุคสมัยให้เกิดประโยชน์ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราได้เปรียบ และไปถึงจุดหมายที่อยู่แสนไกล หรือไปถึงยากได้อย่างสบายและรวดเร็วกว่าคนอื่นได้ อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์ โปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธ์ และ Facebook ปัญญายุทธ์ อยู่มาวันหนึ่ง
ข้ามีปัญหาอีกแล้วแหละครับท่านนักพรต
มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอีกแล้วอย่างนั้นหรือ
ข้ามีสถานที่ที่อยากไปให้ถึงแต่ไปไม่ได้
เจ้ามีสิ่งที่ใฝ่ฝันอยากทำให้สำเร็จอย่างนั้นหรือ
เปล่าหรอกครับ คราวนี้เป็นสถานที่ที่ข้าต้องไปให้ถึง ข้ามีธุระที่ต้องไปให้ถึงเมืองเมืองหนึ่งที่เป็นเกาะอยู่กลางน้ำ
แล้วเหตุใดจึงมินั่งเรือไปเล่า
พอดีข้าเป็นคนเมาเรือนะครับ
บางทีอาจถึงเวลาที่เจ้าต้องมีคนมาช่วยทำงานแทนตัวเจ้าเองบ้างแล้ว ปัญญายุทธ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง